พอมองใกล้ๆแล้วมันเท่กว่าที่คิดนะเนี่ยแต่แต่นี่มันทุเรศกว่าที่กูคิดแม่งมีโคตรเยอะไม่พอพวกนี้มันสายหมาหมู่ชัดๆเลย เออเฮียอะไรวะถ้ากูตายที่นี่ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกเลยนะนี่มันยากกว่าที่กูคิดหลายสิบเท่าเลยและโดยเฉพาะที่มันวิ่งชาร์จกูแล้วเนี่ย เจี๊ยอุดเลยสัตว์อุดเลยสัตว์ออกจากทางหน้าต่างก็ได้วะกูมานรกกูทำภารกิจสำเร็จยังวะเนี่ยได้มาห้าอันได้มาแค่ห้าอันเชี่ย โอ้ว้าวสิวะ ไม่เอาจริงถ้ากูไปฆ่าไอ้เชี่ยเป็ดยักษ์นี่น่าจะได้ง่ายกว่าเยอะเลยเนี่ยอืมแต่กูก็ไม่อยากฆ่าว่ะมันก็ไม่เชิงไม่อยากฆ่าหรอกไอ้สัตว์คือมันก็มันฆ่ายากเลยแหละเออถ้าจะให้พูดตรงๆไม่ใช่พูดตรงๆเลยพูดจริงๆเอออ้าวว้าวไอ้เวรนี่แม่งไอ้เวรนี่แม่งสู้ง่ายกว่าที่กูคิดล่วงพวกมึงอย่ามากวนดิไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งแตกละเอาไงดีวะเนี่ยแล้วมึงมากันสองตัวคนเขาสู้กันอยู่ใช่ไหมอ่าเชี่ยเหี้ยมันเล่นกูชุดขาดหมดเลยอยู่ต่อมีแต่ตายแน่ๆต้องฆ่าพวกเชี่ยนี่ก่อนกูเราจะได้ไปคุยกับลำมะม่วงแล้วกูก็ได้ไปจริงๆสุดยอดกูเพิ่งมาสังเกตว่ากูก็มีในกล่องนี่วะเนี่ยยอดเยี่ยมกูเปิด เปิดของไม่ตกไว้อ่า ช่างแม่งเดี๋ยวค่อยปิดประเด็นหลักคือกูตายหาบ่อยชิบหายในซีซั่นนี้ในที่สุดก็ถึงเวลาเดินทางแล้วสินะประตูรอกูอยู่ เอาเตียงไปด้วยคราวนี้กูจะไม่พลาด จบเลยดีกว่ามานี่เลยไอ้สัตว์ เออเดี๋ยวนะตัวเชี่ยอะไรเนี่ยช่างแม่งอย่างน้อยกูก็ได้บวกก่อนที่มึงจะก่อนที่จะจบคลิปเชี่ยนี่ขอมันมันขอโหดๆมา ใช่แม่งโคตรโหดเลย